นี่เราจะมาสอนปลดแบน Free Fire นะครับ ขั้นแรกให้ไปโหลดตัวนี้มาก่อนนะ เดี๋ยวแป๊บนึง ผมทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับนี่ตัวนี้ แล้ว Free Fire ก็โหลดลบแล้วโหลดมาใหม่อย่าเพิ่งทำอะไรมัน โหลดอันนี้มาเสร็จปั๊บ เสร็จแล้วใช่ไหม แล้วกดเข้าไป เดี๋ยวนะ กดเข้าไป รอบนี้ กดเข้าไป นั่น นี่นะ ก็มาหน้าตาแบบนี้ให้เราเลือกเลื่อนหา Free Fire ส่วนผมเลือกแล้วนะมันก็จะอยู่ นี่หน้านี้